ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชนีท่านเกษต
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
รตำบล หนองแคนนะครับ
แอนครับ
ผมอาจารย์ดร.ทิวากรครับ เรามา ที่นี่นะครับตำบลหนองแคนนะครับ ซึ่งเป็นโครงการเกษตรของ สำหรับผู้สูงอายุจริงๆแล้วเราทำวิจัยเรื่องเกษตรผู้สูงอายุเราใช้คำว่า Elderly Smart Farmer ความหมายก็คือเรา มองว่า ผู้สูงอายุเนี่ยทำเกษตรมาดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ เราก็อยากมาดูว่าในมุกดาหารเนี่ยมีเกษตรอะไรที่มันเป็นการต่อยอดจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนรุ่นหนึ่งนะครับแล้วมันจะหายไป ไอ้ตัวหนึ่งที่เรามาเจอเมื่อวานนี้นะฮะการลงพื้นที่สำรวจแล้วเราไปเจอเรื่องของการปลูก ข้าวโพดนะครับ ซึ่งข้าวโพดเนี่ยก็ปลูกมานานนะครับ แล้ววันนี้สวนของพี่รัชนีก็โอ้โหยิ่งใหญ่มากนะครับ มีการเลี้ยงวัวนะครับ มีการปลูกยางนะครับ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ พี่รัชนีครับปลูก ข้าวโพดเนี่ยปลูกมานานหรือยังครับ
ปลูกนานแล้วค่ะ ตั้งแต่ลูกชายอายุ3 ขวบตอนนี้อายุ23 ปีแล้วค่ะ
แสดงว่าก็ปลูกทุกปี
ค่ะ ปลูกทุกปีค่ะ ปลูกตั้งแต่ถุงละ80 บาท ที่เมล็ดพันธุ์ถุงละ80 บาทของข้าวโพดอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ที่ปลูกแล้วมันต้นสูงๆแล้วมัน ไม่ค่อยติดฝักเหมือนนี้
แล้ววันนี้ก็คือเราก็ยังปลูกอยู่
ค่ะ ปลูกอยู่ค่ะแต่
แล้วการขายยังไงครับ
ก่อนก็เล่ขายใส่มอไซค์ใส่ท้ายมอไซค์เล่ขาย
ครับ เดี๋ยวนี้ก็มีตลาดอยู่ตรงหน้าเทศบาลใช่ไหมครับก็ขาย3
ค่ะ ค่ะ
ฝัก
20 บาท
20 2 ฝัก 20 แล้วแต่ช่วงปริมาณสินค้าออกใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยอดขายหักต้นทุนแล้วเนี่ยกำไรปีหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ประมาณ30,000
30,000 นั่นก็
ถ้าสองรอบก็ รอบสองก็จะได้อีก
แสดงว่ามันปลูกได้2 รอบ
ค่ะปลูกได้สองรอบ
นี่ฮะ นี่ก็เป็นเกษตรกรที่มีการเปลี่ยนแปลงการปลูกพืชนะครับ ซึ่งท่านเกษตรตำบลนะครับได้ให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าก็มีการสนับสนุนทางด้านเรื่องศัตรูพืชนะครับ เรื่องของการให้ความรู้นะครับ ท่านมีข้อมูลเสริมไหมครับ ในประเด็นของการปลูกข้าวโพดในพื้นที่นี้ครับ
ก็ สวัสดีครับ
ชื่อ
ผมนายมนัสแป้นอ้อยนะครับ
ครับ
นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการจากสำนักงานเกษตรอำเภอดงหลวง
ครับ
รับผิดชอบตำบลหนองแคนนะครับ ก็ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอดงหลวงก็ส่วนใหญ่ก็สนับสนุนให้เกษตรกรนะครับ หาอาชีพเสริม
ครับ
หลังจากทำนา
ครับ
ก็เป็นการปลูกพืชฤดูแล้ง
ครับ
นะครับ เพื่อเพิ่มรายได้
ครับ
หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ ปลูกพวก พืชไร่ จะเป็นพืชฤดูแล้งทดแทนเพื่อหารายได้ เสริมนะครับ สำหรับช่วง ของ ข้าวโพดของคุณรัชนีนะครับ เหมาะสมที่จะปลูก เพราะว่า บริเวณนี้นะครับ มีอ่างเก็บน้ำห้วยหิลับนะครับ จะมีน้ำที่ support คือสนับสนุนให้ตลอด นะครับ แล้วก็ทางสำนักงานเกษตรอำเภอดงหลวงนะครับ ก็ได้ออกมา แนะนำเพราะบางช่วงการปลูกข้าวโพดนะครับ ก็จะมีการระบาดของหนอนกระทู้ นะครับ ก็ทางสำนักงานเกษตรอำเภอดงหลวงก็ได้แนะนำในวิธีป้องกันกำจัด ศัตรูพืชนะครับ แล้วก็ บางครั้งก็มีการสนับสนุนพวกสารชีวพันธุ์
ครับ
นะครับ มาให้เกษตรกรได้ใช้ นะครับเพื่อกำจัดพวกศัตรูพืชเหล่านี้
ครับ
โดยจะไม่เน้นการใช้สารเคมี
ครับ
เพราะว่า การเกษตรตอนนี้ก็
กินได้ทั้งคนทั้งวัวนะคะ
จะแนะนำให้เกษตรกรเนี่ย ลดการใช้สารเคมีโดยไปใช้สารพวกชีวพันธุ์แทน
ครับ ครับ
ก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ย ปลอดภัย
ครับ
นะครับ ปลอดภัยจากพวกสารเคมี
ครับ
ก็จึงตรงตามนโยบายของ
ครับ
กระทรวงของประเทศแล้วครับ เพราะว่าที่ สนับสนุนให้เกษตรกรนี่ลดการใช้สารเคมี
ครับ
ถ้าให้ไม่ใช้เลยได้ยิ่งดี
ครับ
ครับ แต่ว่าถ้าบางช่วงนี้ถ้าเป็นการระบาดหนักก็ สนับสนุนทางพวกสารชีวพันธุ์พวกหรือพวกน้ำหมักชีวภาพ ครับในการ
มาทดแทน
ทดแทนนะครับ
ครับ ทีนี้พี่รัชนีครับ ในส่วนของ เห็นบอกว่ามีการเอาพันธุ์ของดร.เป็กมาปลูกด้วย ซึ่งพันธุ์นี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ ดีค่ะ พันธุ์ดร.เป็กเขาก็ดีแต่มันแพงนะคะแต่ถ้าเป็นของเมล็ดพันธุ์ของ ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ พืชไร่นครสวรรค์นี่ของเขาจะถูกหน่อยค่ะเขาจำหน่ายให้เกษตรกรโดยตรง
อืม
โดยที่ไม่ได้ผ่านพ่อค้าหรือว่าอะไร
อืม
มันก็จะถูกกว่าแล้วมันก็ดีหมดนั่นแหละค่ะตัวนี้มันจะหวานกว่าหน่อยแต่ของเมล็ดพันธุ์ของเกษตรเนี่ย
อืม
มันก็หวานน้อยแต่ว่าต้นมันก็สูงดีเพราะว่าเราเอาไปให้วัวกินด้วย ฝักมันจะใหญ่พอๆกันค่ะ ถ้าเก็บอายุเกินมันก็จะไม่หวานไม่ว่าจะพันธุ์ไหนเหมือนกันค่ะ มันจะหมดความหวานมันจะมีแต่แป้ง
ครับผมก็นี่ก็คือเป็นเกษตรกรตัวอย่างของการต่อยอดจากภูมิปัญญาที่พ่อแม่ได้พาปลูกข้าวโพดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ มาทำต่อยอดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากจะพาเดินดูนะครับ เดินดู แปลงข้าวโพดนี้ อันนี้เป็นข้าวโพดอะไรครับ
อันนี้เป็น
ข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียว
เหนียวแต้มม่วง
ตัวนี้ขายฝักเท่าไหร่ครับ
เหมือนกันค่ะ3 ฝัก 20
3 ฝัก 20
แล้วแต่ขนาดถ้าขนาดเล็กก็4 ฝัก 4 ฝัก 20 บาท
ก็คือปีหนึ่งปลูกได้2 ครั้ง
ค่ะ
ตัวนี้คือข้าวโพ
ปีนึงปลูกได้2 ครั้ง ข้าวโพดหวาน
ดกินดิบได้
ค่ะหวานสุดอร่อย
ตัวนี้ขายฝักเท่าไหร่ครับ
อันนี้น่าจะอยู่ที่ฝักละ10 บาท
ฝักละ10 บาท อีกกี่เดือนออกเนี่ย ตัวนี้
ถ้าขนาดนี้อีกเดือนเดียวก็จะได้ออกแล้วค่ะถ้าอากาศมันร้อน
อ๋อเดือนเดียวก็ออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้ามันหนาวมันก็จะยืดไปอีก
อ๋อถ้าอากาศหนาวเขาจะไม่โต
ค่ะ ค่ะมันจะหยุด
แสดงว่าแปลงนี้ปลูกเกือบทุกปี
ค่ะทุกปี
ช่วงเดือนไหนเริ่มปลูกครับ
เดือน ถ้าฝนมันมา ถ้าฝนมันหยุดเร็ว ก็จะเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนตุลาค่ะ
ก็เก็บเกี่ยวผลผลิต
แต่ปีนี้ ฝนมันมา พายุมันเข้าจนถึงเดือนตุลาเนี้ยมันยังเข้าอยู่และพื้นที่
ซึ่งนอกจากข้าวโพดนะครับ หลายๆสายพันธุ์ที่พี่รัชนีได้ปลูกไว้นะครับในแปลง ซึ่งก็จะเป็นการเกื้อกูล กันและกันนะครับในการทำการเกษตรผสมผสานนะครับ นอกจากต้นข้าวโพด พี่รัชนีก็นำมาให้เป็นอาหารนะครับวัวนะครับที่เลี้ยงไว้ ในสวนของตนเองนะครับผมซึ่งพี่เขาก็มีรายได้จากการจำหน่ายขี้วัวนะครับ แล้วก็ จำหน่ายวัวที่เป็นตัวนะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นกิจกรรมนะครับการทำเกษตรแบบผสมผสานที่ ลงตัวนะครับ ท่านใดต้องการที่จะมาเที่ยวมาชมนะครับ มาดูวิธี การทำเกษตรนะครับ ในแนวนี้นะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อมาได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ นั่นก็คือการเลี้ยงหนูนะครับของพี่รัชนีนะครับผม นี่ก็เป็นโรงเรือนนะครับในการเลี้ยงหนูนะครับ ซึ่งการเลี้ยงหนูนะครับก็เป็นรายได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับทางครอบครัวของพี่รัชนีนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นหนูพุกนะครับ หนูพันธุ์ผสมนะครับ
อันนี้ได้จักมือแล้วครับก่อน
ซึ่งตอนนี้ก็มีออเดอร์นะครับจากลูกค้า
4วัน
เกือบทุกวันนะครับแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือเราไม่มีหนูจำหน่ายนะครับ
หนูสายพันธุ์เนี่ย
ให้เพียงพอต่อความต้องการ ของท้องถิ่นของตนเองนะครับ ของลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น
โตละเท่าไหรครับแม่พันธุ์มัน
กำลัง คลอดลูกนะครับเพิ่งได้นะครับ ถามพี่เขาแล้วครับ อายุอยู่ที่ประมาณ1 อาทิตย์นะครับกำลังแดงๆอยู่เลยนะครับ ผม เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเลี้ยงในลักษณะเป็นแบบวงบ่อซีเมนต์นะครับ แล้วก็โดยใช้อาหารหมูเป็นหลักนะครับ อาหารหมูนะครับ หัวอาหารหมูนะครับ ให้กับหนูกินนะครับ ซึ่งก็มีความอ้วนท้วนสมบูรณ์ ซึ่งอาหารหมูก็มีโปรตีนนะครับ ในการให้ความเจริญเติบโตให้กับหมูได้เป็นอย่างดีนะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่สร้างรายได้นะครับพี่รัชนีบอกว่านะครับ หนูตัวหนึ่งก็ขายอยู่ที่ตัวละ 100 ถึง 200 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของ หนูแต่ละตัวนะครับผมซึ่งการเลี้ยงก็ อยู่ที่ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีการจำหน่ายในเรื่องของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยนะครับ ผมก็คู่หนึ่งก็ไม่แพงครับผมคู่ละประมาณ ตัวละพันครับตัวละพันตัวละ 1,000 บาทครับโดยประมาณนี้นะครับ ผมก็สามารถต่อรองราคากันได้ครับ มากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็อายุอยู่ที่ประมาณ 1 เดือนนะครับ 2 เดือน 3 เดือนนะครับ ผมแต่ถ้าเราเป็นขายเนื้อนะครับ ขายเป็นหนูเนื้อนะครับ ก็ตัวละนะครับ ตัวละนะครับ อยู่ที่ประมาณ 100 บาทขึ้นไปครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดนะครับ ผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ เป็นรายได้เสริมให้กับทางครอบครัวของพี่รัชนีนะครับ ในการสร้างรายได้นะครับ เห็นไหมฮะตัวใหญ่มากเลยนะครับ ผม ทุกวันนี้นะครับ ก็ทุกคนก็เอาเขาเรียกว่าอะไรครับนำอาหารมาให้ใกล้บ้านของตนเองมากที่สุดนะครับ โดยไม่ต้องออกไปหา ยิงหา ล่าในป่านะครับ ตอนนี้สามารถที่จะเลี้ยงจะขุนนะครับ และก็ขายได้นะครับ มันง่ายต่อการบริหารและการจัดการนะครับ แล้วก็สามารถที่จะผลิตได้ทั้งปีนะครับ เห็นไหมฮะตัวเล็กๆนะครับ วิ่งไปวิ่งมานะฮะผมก็เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมว่าสามารถ search หาข้อมูลได้ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมเป็นเบื้องต้นนะครับ ผมแล้วก็อยากได้สายพันธุ์ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับ ผม ก็ตอนนี้ก็คือเลี้ยงไว้ขยายพันธุ์เยอะมากก็มีการจองล่วงหน้าบ้างแล้วนะครับ ผมซึ่งไม่พอเพียงต่อการจำหน่ายนะครับ กับลูกค้าที่มาติดต่ออยู่ทุกวันทุกวันนะครับ ผมซึ่งจริงๆแล้วครับในช่วงเทศกาลนี่ครับก็จะมีออเดอร์มากเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับในสวนในฟาร์มของพี่รัชนีนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ซึ่งจะสร้างรายได้ให้กับ เกษตรกรนะครับ ได้ตลอดทั้งปีนะครับ ผมคิดว่านะครับถ้าเราขยันนะครับ เราหาวิธีการเพื่อความอยู่รอดของเราได้นะครับ ผมว่าการทำเกษตรนะครับ ไม่อดตายแน่นอนนะครับ ผม เราต้องหาวิธีการนะครับ เพื่อความอยู่รอดของตนเองนะครับ ไม่ใช่ว่าทำแต่สินค้าหรือ ปลูกพืชชนิดเดียวนะครับ ทุกวันนี้มันจะต้องสอดคล้องกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์นะครับ ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ออมสินฟาร์มด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ